มาแล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Steal a Brainrot เกมที่มีแต่ความรักนี่เรารักเขาเขารักเรา <laughs> รักขโมยอุ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนเล่นแล้วโดนเล่นแล้วโอ้โดนแล้ว ผมเพิ่งรู้ว่าไอเทมที่เป็นรูปลูกโป่งหัวใจอันนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ work แล้วก็เก่งนะครับผมเดี๋ยวผมทำอะไรให้ดูสักอย่างมันสามารถที่จะลอยขึ้นแบบนี้ได้นะลอยขึ้นแบบนี้ได้ผมจะให้น้อง JBV2 เนี่ยเหยียบอยู่บนหัวผมแบบนี้นะผมจะลอยขึ้นไป จืบจืบเนี่ยน้องเขาจะลอยขึ้นตามนะผมน้องเขาเนี่ยสามารถที่จะกระโดดไปบนหลังคาได้เลยนะผม เห็นไหมครับผม <laughs> แล้วเขาก็จะสามารถเดินเหมือนที่เราเห็นกันในตามคลิป TikTok นะผม <laughs> แบบนี้ได้เลยจากการใช้ลูกโป่งลูกเดียวนะผมอุ้ยบ้านคนนี้ brainrot เยอะมากเลยออกาเลโลออกาล่าอุ้ยตัวใหม่จึ๊บจึ๊บหายตัวนี่ออกาเลโลออกาล่าครับผมโอ้โหเฮ้ยกาล่ามาลาล่าลาลามันมาลาลามันโอ้โหโอ้โหน้อยคนมากผมที่จะมีตัวแบบนี้นะผมเราต้องใจเย็นๆเราต้องใจเย็นๆเดี๋ยวผมกับเพื่อนจะช่วยกันขโมยนะผมเดี๋ยวขอฝากร่างแยกไว้ตรงนี้ก่อนจึ๊บอีกประมาณ60วินะผมเดี๋ยวผมจะ setting รอไว้ตรงนี้ก่อน จึ๊บ เพื่อนผมเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะหายตัวอยู่ตรงไหนสักที่นะผม เขาเตรียมจะยกการ่ามาราร่ามคนนี้ได้เป็นเจ้าของบ้านเหรอ5 4 3เอาเลยผมจึ๊บแล้วก็ออกไปแล้วก็ใช้ลูกโป่งบินขึ้นไปผมมาแล้วโอ้มาแล้วผมมาตามนัดมาตามนัดผมมาแล้ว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  จึ๊บ ขึ้นมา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 โอ้โหขึ้นมาแล้วเร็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 วโอ้โห มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ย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 โอ้โหได้มาแล้วผมการล่ามาแล้ว โอ้โหทาราเลโลทาราล่าแบบ candy ผมอู้อู้อู้ทาราเลโลทาราล่าแบบ
Tralalelo tralala.
candy โอ้โหทาราเลโลทาราล่าแบบ candy มันมาไงเนี่ยแต่เราได้มาแล้วผมการัมมารารัมรารามันมารารามันตัวที่หายากที่สุดในเกมนะผมเดี๋ยวเราจะไปเทียบกับตัวเก่าของเราอะวางก่อนน้อง JBV2 ปั๊บ การัมมารารัมรารามันมารารามันแบบ diamond นะผมได้วิละประมาณ75ล้าน ตัวเก่าของเราโอ้โห วิละประมาณ400ล้านเนอะตัวเก่าของเราก็ยังจะเก่งกว่าอยู่ดีนะผม <laughs> แต่ไม่เป็นไรเราก็ได้การัมมารารัมมาอยู่ดีผมชอบของหายากนะผม <laughs> ผมได้เปลี่ยนตัวละครตัวเองให้กลายเป็นน้องแมลงสาบนี่ผมนึกว่าเขาเป็นจิ้งหรีด <laughs> เป็นแมลงสาบเฉยเลยน่ารักหรือเปล่าน่ารักหรือเปล่าแล้วจะปึ๊บปึ๊บแพนด้ากล้วยไปแล้วกันขอแพนด้ากล้วยนะจ๊ะนี่แพนด้ากล้วยเอ้ย
Pandaccini bananini.
นี่ อู้บ้านหลังนี้มาใหม่มีลาวากาสตูโนสตูนิตาครับผม ต้องรีบผมต้องรีบวิชานินจาแมลงสาบ เข้าไปเลยด้วยความรวดเร็ว ยกวินาทีที่5แล้วกันนะผม5ยกเลย
La vacca Saturno Saturnita.
ยกเลยผมเฮ้ยโอ้โห เดี๋ยว เขาออกแล้วผมแล้วผมก็ได้นะผมตอนนี้ผมได้แล้วตอนนี้ผมได้แล้ว ผมแค่ต้องเดินกลับบ้านนะผมอย่าให้มีพลเมืองดีมาตีเรานะผมเราแค่ต้องเดินกลับบ้านนะ โอเคครับผมอ้อมหลังอ้อมหลังตรงนี้อ้อมหลังตรงนี้
Ballerina Cappuccina.
เราแค่ต้องเดินกลับบ้านเราให้ได้นะผม อย่าให้มีใครมาตีเรา เราก็ต้องเดินกลับบ้านผมอย่าให้มีใครมาตีเรานะผมเฮ้ยน้องน้องพี่ขอนะผมน้องอย่ามาตีพี่อย่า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 โอ้โหโอ้โหเรามากัสตูโดสตูดิตาผม
Ballerina Cappuccina.
โอ้โหอ้าวผมใส่แว่นเลยนะเฮ้ยผมเพิ่งรู้นะ <laughs> ดวงล้วนๆนี่เดี๋ยวเราจะให้น้องเบคอนเอาไปเก็บก่อนนะผมเอาไปเก็บก่อนเดี๋ยวมันไม่ได้แจกนะ เดี๋ยวมันหายเดี๋ยวมันไม่ได้แจกไปเก็บก่อนเข้ามาใหม่เหมือนผมเลยบ้านเขากับบ้านผมตรงข้ามกันเลยนี่ วางไปก่อนเด้อจิ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาวางป้อมปืนเผื่อไว้ ระหว่างทางเวลาเขาตามเขาจะได้โดนยิงนะผม8 7 6สมมติไปก่อนเผื่อเขาอยู่ชั้น2นะผม3 2ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปไหนไปไหนไปไหน กดแล้วกดแล้วไปไหนไปไหนไปไหน อุ้ยเขาขโมยบ้านผม ใครไม่รู้ไปละผมไปละทาราเลโลทาราลากินมามาอยู่หน้าเซเว่นเฮ้ยเจ้าของแล้วคนนี้คนนี้เฮ้ยดอดดูดดึบดึบดึบจึบเฮ้ยเขาโดนป้อมปืนยิงเขาโดนป้อมปืนยิง
Tralalelo tralala.
โอ้โหทาราเลโลทาราล่านี่โอ้เขาโดนขโมยเขาโดนขโมย โอ้เขาโดนขโมยสองตัว เขาโดนขโมยเพิ่มอีก2ตัวแล้วผม โอ้น่าสงสารเขาจริงๆเขาโดนขโมยเกลี้ยงเลยนะผม อุ้ยโคโค่ฟานโตเอเลฟาน โตแบบธรรมชาตินะผม
Coco Fanto elefanto. Coco Fanto elefanto.
แบบธรรมชาติเลยผมดิสโก้ดิสโก้ก่อนนี่เต้นไปก่อนเนาะเต้นไปก่อนเฮ้ยเจ้าปึ๊บปึ๊บนี่โดนโดนเนี่ย โคโค่ฟานโตเอเลฟานโตนี่แบบโกด้วยโอ้โหสุดยอดเลย ผมได้ให้ทาราเลโลทาราล่าน้องเขากลับแล้วนะผมเพราะว่าน้องเขาบอกว่าน้องเขาเสียใจมาก <laughs> ผมเลยคืนทาราเลโลทาราล่าให้น้องเขาไปนะผมไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นนะ <laughs> ผมคืนให้แล้วนะครับผมเหมือนบ้านหลังนี้จะมีจิราฟฟาซิเลสเต้นะผม อุ้ย โอ้โหได้เขามาใหม่นะผมเขามาใหม่เขามาใหม่ เขายังไม่ทันตั้งตัวผมไปละไปละเขาก็ยังไม่ทันตั้งตัวผมบ้านผมอยู่นี่แหละ
Giraffa celeste.
เฮ้ยได้เปล่าได้เปล่าได้เปล่า <laughs> ได้แบบงงๆ โอ้เขายังไม่ทันได้ตั้งตัวเลยนะผมได้มาแล้วนะผม เดี๋ยว เขาจะเอาคืนเขาจะเอาคืนเขาจะเอาคืน เขาจะเอาคืน <laughs> เขาจะเอาคืนจืบดีล็อกบ้านทัน <laughs> ล็อกทันนะผมอู้บ้านหลังนี้มาใหม่นะผม โอ้มีโคโค่ฟานโตเลฟานโตอยู่ชั้น2นะดูความรวดเร็วอะต้องรวดเร็วนะผม เพราะเขาเพิ่งมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยใครมาวางแถบไว้ตรงนี้เนี่ยโคโค่ฟานโตเลฟานโตชั้น2ไปละ ไปละไปละเด้อ
Coco Fanto elefanto.
ไปละเด้อโคโค่ฟานโตเลฟานโตแล้วก็ต้องหลบมาตรงนี้ก่อนนะผมเพื่อไม่ให้เขารู้นะผม หลบหลบซ่อนๆนี่บ้านผมเดี๋ยวติด บ้านผมตรงนี้นะต้องเนียนๆไปผมเนียนๆเนียนๆเนียนๆไปเขาอยู่ไหนโอ้นั่นจะเป็นหมีตัวนี้นะ เออจะปึ๊บเออจะปึ๊บจะปึ๊บจะปึ๊บปึ๊บ <laughs> โอ้ยได้บ้านโดนบ้านโดน โอ้โหจะมีคนมาปล้นบ้านเราเหมือนกันนะผมดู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 เดี๋ยวบ้านผมจึ๊บนี่ นี่ปกป้องบ้านตัวเองได้ครับผมบ้านคนนี้เปิดขอปลาหมึกแล้วกันนะ ปลาหมึกก็เอาแล้วไปละ
Bluberrini Octopusini.
เปิดดีนักปลาหมึกก็เอาไปแล้ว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  ปลาหมึกก็เอาอุ้ยบ้านหลังนี้มาใหม่มีอูดินดินดินดุนด้วยครับผม โอ้ ประมาณ15 วิเอาวางก่อน15 วิครับผม เจ้าของบ้านน่าจะคนนี้นะ6 5 4 3 2ไปละอูดินดิโอ้ยโอ้โหสลับผิดตัวครับผมใครก็ไม่รู้บ้านเขากับบ้านผมนะอยู่ตรงข้ามกันเลยเดี๋ยวขอ setting ก่อน จึ๊บปึ๊บโอ้โหมีคน setting พร้อมเลยเหมือนกัน <laughs> ระหว่างเขามาสนใจบ้านผมเนี่ย ไม่มีใครสนใจบ้านอูดินดิดินดุนเลยนะผม เป็นโอกาสดีเดี๋ยวผมขอวางป้อมปืนไว้ประมาณ30 วิเดี๋ยวผมขอไป setting ข้างในด้วยนะผม ระหว่างที่เขากำลังตีกับใครไม่รู้เนี่ย จึ๊บ6มาแล้วมาแล้วเจ้าของคนนี้นะผม น่าจะคนนี้นะเจ้าของ เอาเลยอูดินดินดินดุนโอ้ยออกไปแล้ว โอ้โหออกด้วยความรวดเร็วนะเหมือนบ้านหลังนี้จะมี Brainrot God นะผมไอประมาณ70 วิเจ้าของน่าจะคนข้างในคนนี้นะผมขอวางไว้นี้ก่อนจึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ บ้านเขากับบ้านผมเนี่ยค่อนข้างที่จะไกลกันอยู่แล้วก็มีพลเมืองดีอีกมากมาย มีพลเมืองดีอีกมากมายผมไม่รู้จะผ่านด่านเขาไปได้หรือเปล่าผมขอวางป้อมปืนไว้ตรงนี้ก่อนนี่เพื่อความสะดวกแล้วก็ป้องกันพลเมืองดีด้วยผม10 9 8 7 6 5 4 3ไปแล้วครับผม อุ้ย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 โคโคฟันโตเรฟันโตอุ้ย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 โหเขามีป้อมปืนนะผมโคโคฟันโตเรฟันโต
Tung Cocofanto Elefanto.
ไปละไปละเด้อไปละเด้อไปแล้วไปแล้วพลเมืองดีพลเมืองดี ไปละเด้อได้หรือเปล่าได้หรือเปล่านะมีคนตามมาแล้วมีคนตามมาโอ้โหเยอะเลยมันต้องดู โอ้โหตามมาเป็นพวง โอ้โหได้แล้วโคโค่ตัวเลยปัด โอ้โหสุดยอดมากเลยวันนี้สนุกหรือเปล่ากับการดูการ steal Brainrot นะผมกำลังจะเอา Brainrot เนี่ยไปแจกให้กับน้องๆแฟนคลับนะผมจึ๊บนี่อูดินดินดินดุนมาดินดินดินดุนนะครับผมแล้วก็ตัวทีเด็ดอีกตัวหนึ่งมาแล้วลาวากาสตูโนสตูนิตานะผมนี่ตัว secret นะผม จึ๊บปึ๊บนี่เราก็จะเอาไปแจกนะลาวากาสตูโนสตูนิตาอุ้ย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 น้องไก่เทอร์โบเฮ้ยจะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวโอ้โห
Treno Struzzo Turbo 3000.
โอ้โห น้องไก่เทอร์โบนะผมก็จะเอาไปแจกนะผม <laughs> โอ้โหน้องไก่เทอร์โบเดินมาพอดีโอ้โหพวกน้องเนี่ยโชคดีมากๆเลยนะมีน้องไก่เทอร์โบมาด้วยอ่ะพี่ก็จะเอาไก่เทอร์โบไปแจกเหมือนกัน <laughs> ป่ะเดี๋ยวเราไปแจกกันเลยเราจะมาแจก brainrot ให้กับน้องๆนะผมนี่มากันเยอะเลย มาดูว่าใครจะได้ลาวากาสตูโนสตูนิตาแล้วก็น้องไก่เทอร์โบนะผมอีกประมาณ100กว่าวิเดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึงนะครับน้องๆไก่เทอร์โบกับลาวากาสตูโนสตูนิตาโอ้โหไม่มีอะไรหายากไปกว่านี้แล้วนี่ดูเหมือนว่าน้องๆเขาเนี่ยบ้านจะโล่งกันหมดเลยนะผม <laughs> เตรียมพร้อมมาอย่างเต็มที่5 4 3 2 1 brainrot เปิดแล้วลุยโหลาวากัสตูโนสตูนิตาแล้วโอ้โหคนนี้ฉลุยฉลุยโอ้ย โอ้โหโดนสกัดนะผมไปละไปละเปิดละลุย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 มันมีเยอะนะครับน้อง มันมีโอ้โหตั้ง10 กว่าตัวเอาตัวเดียวเลยเหรอคนนี้อูดินดินดินดุนนะผมอูดินดินดินดุนมาดินดินดินดุนอุ้ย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 ไปแล้วผมไก่เทอร์โบนี่น้องคนนี้ผมไก่เทอร์โบกับอูดินดินดินดุนนี่สองคนนี้เขาหลบมาจากข้างหลังเนอะ เขาหลบมาจากข้างหลังเนอะผมนี่ไก่เทอร์โบไปแล้วไปแล้วไปแล้วน้องไก่เทอร์โบน้องไก่เทอร์โบ นี่คนนี้นะผมคนนี้ก็ได้อูดินดินดินดุนไปเหมือนกันนะครับผมไปละไปละโอ้โหไปละคนนี้คนนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โหคนนี้โปรแล้วป่ะเนี่ย โอ้โหคนนี้วิ่งเร็วมากเลยนะผมไปละไปละน้องคนนี้น้องคนนี้ถึงฝั่งฝันหรือเปล่า ถึงฝั่งฝันหรือเปล่า ถึงแล้วถึงแล้วเปล่า ถึงแล้วโอ้โหเขามาไกลมากบ้านเขาอยู่สุด map อะ <laughs> ถึงหรือเปล่านี่น้องคนนี้ได้ไป2ตัวนะผมสำหรับคลิปนี้ผมได้แจก brainrot ให้กับน้องๆไปหมดแล้วนะผม วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบเนี่ยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ในวันต่อๆไป <laughs> สำหรับวันนี้ผมหิวข้าวแล้วขอตัวลาไปก่อนนะผมบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย